วันนี้เราอยู่ถ้ำเพียงดินตั้งอยู่ในวัดถ้ำศรีมงคล อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ชาวบ้านเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำพญานาค
วันนี้ อี พี นี้เรามาอยู่กันที่วัดถ้ำเพียงดินหรือวัดศรีมงคล มันชื่อเดียวกันเนาะ ไป เข้าไปดูกันว่ามีอะไร แต่เราเปิดดูในแมปมามันก็มีถ้ำนะ ข้างในเขาก็จะเน้นเป็นพญานาค มีเปิดไฟถ้ำด้วย มีอะไรเยอะแยะเลย
มีตำนานเล่าว่าเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์
ไปดูกัน
ภายในถ้ำมีลักษณะเป็นโพรง
แต่วันนี้มาถึงนี่มันเย็นละสามโมงแล้วมันก็เลยไม่มีคนเลย วันพุธด้วย วันธรรมดาคนน้อย ไป ไปดู
ส่วนตรงที่เป็นโพรงเข้าไปคล้ายกับว่าเป็นห้องต่างๆ สวยงามมาก เราเข้าไปดูกัน
ไม่เอากระเป๋าไปจุ่มน้ำ
ไป ตอนนี้เราจะลงถ้ำศรีมงคลหรือว่าถ้ำเพียงดิน แต่ว่าเขาว่ามันจะลำบากมากเลยนะใครที่มากระโปรงกระเป๋าก็พยายามอย่าให้มันใหญ่มากนะ เพราะว่าดูรูมันสิ รูมัน รูมันเป็นอย่างเงี้ย รูมันเล็กมาก
ทริปนี้เรามีไกด์เด็กนำทางด้วยนะคะทุกคน
ไปทำ
ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอด
เรานั่งแช่ทำไมก่อน
เข้าไป
ป่าทำอะไร
เข้าไป
เดินไปดิ
เข้าไปดิ
เอา
เออ นั่งแช่ทำไมก่อน
ป่าทำอะไร
รอแม่
เอา ไม่รอ
ไม่ไปเหรอ
เอา
ไม่ไป
เอา
พูดจริงเหรอ เอาไม่ไปแล้วให้เมียไปทำไมอ่ะ
ไม่ชอบความแคบ มันอึด
ไม่หมายถึงว่าเอาไหมถ้าไม่เอาฝากป่าไว้เดี๋ยวป่าไว้นี่เลย
เอาเอาเอา
อ่ะอ่ะได้ได้ได้มาปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะ
ผมไม่ชอบเลยความแคบ
เห็นแล้วป๋าบอกแล้วไงโยกเยกไปไม่ได้
โอ้ป่าว่ามาถึงแล้วว่ะ
เนี่ยขาโยกเยกไปไม่ได้ แม่ไปก่อนเลยให้แม่ถ่ายเอ้ยหรือให้แม่ถ่ายสัญญาเกอร์หมูกุหลาบอ่ะ
ใช่เอาเดินไปค่อยๆเดินไป แม่จะไปได้หรือวะ
โอ้โห เกิดบอกด้วย เออชื่อเราไป
โอ้ยเราจะไปยังไงอะ
มือเลยอ่ะ คืออมอมไว้อ่ะ
โอ้ย โอ้ยดินน่ะนิ่มอะ
แม่ระวัง
จากตรงนี้ไปเราจะไม่ได้ยืนแล้วนะทุกคน
ตูดแม่เลยอ่ะ
ไปอ่ะไปดูอุ้ย
เออ
เอาเราก็บอก
เราต้องไปลึกไหมอ่ะโอ้ยซันทำไมซันยืนได้อ่ะ
ไม่ต้องมาในน้ำมันจะยิงได้ถ้ามาตรงนี้มันจะแคบ
เอาซันถือถ่ายแม่ตรงนี้ก่อนนะ
ถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ถ่ายไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
ดูครับด
เหรอู
มาไม่ได้ครับผม
เหยียบไปมีอะไรในนี้อ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีมาจับมือกัน
มี
เย็นเลยดิ
มาก เรากว่าจะเข้าไปแล้วเราออกมาไกลไหม
มันใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ
อุ้ยเยอะอะ นาน กลัว ไปไปต่อ
เพื่อจะผ่านจุดนี้ไปนะครับผม แล้วก็เริ่มเดินทางได้เลยครับ
ช้าๆลูก
เดี๋ยวโทรศัพท์มาไหมเดี๋ยวเปิดไฟบนฟ้าดิ ไม่ได้เอามา
ไม่เปิดไปเร็ว
โอ้โหแม่อันนี้ลึกนะเนี่ย
ฮะ
ลึกหน่อยนะ
อะไรลึกอ่ะ
มันลึกหน่อย
อุ้ย
จะปีนขึ้นตรงนี้เหรอ นั่นแหละ
มันจะไม่เปียกแต่ขามันจะเปียกตูดด้วยอะสิ โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยมันแคบมากเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะ โอ้ย
เปียก
อ่ะเดินไป เออค่อยๆนะรอแม่ด้วย
ที่จับได้
พี่แฟนโอ้ย
มาได้ไหม
ได้ แม่ก็ย่องย่องมาทีละน้อย
ค่อยๆมา แม่ลองมี แม่เอากางเกงขึ้นไปสูงกว่า
ตูด ตูด ตูดจะเปียกอ่ะ
หัวเข่าหน่อยนะ
นี่ปวดเข่านี่มันจะไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้ย
มีนะสเล็กเลยอะไร
โอ้ย
ทางนี้ง่ายกว่า สามารถแล้วแม่ก็จับไป
อุ้ย กด
ระวังจะตกน้ำไม่ได้แม่
อีกข้าง อีกข้างแล้วไฟแฟลชมันไม่ติดอ่ะ หรือว่าไฟมันดับ
ก็เหนื่อย
โอ้ต้องออกทางนี้เหรอเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย โอเค
เดี๋ยวก็ดู
โอ้ย นี่ทุกคนดูรูนะดูรูที่เราเข้ามาเมื่อกี้ โอ้ย
แม่ไป
มันติดกามาก ไป
เจ็บ
เจ็บนะลูก ค่อยๆเดินนะ
ดีนะเล็กเดมาแล้ว
เดี๋ยวนะพี่กัน
บอกมาความจริงโหดร้าย
ต้องอย่างนี้
ถึง
อุ้ยลูกลื่น
ความเดินมา
รองเท้าต้องถอนนะทุกคนเราขาเข้าไปไม่ได้ อุ้ยลูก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 
เย็นแม่
หินมันกระดุ้งกระดิ่งกระดุ้งกระดิ่ง เราต้องมุดอีกไหม
นะครับเป็นห้องของท่านปู่นาคราชผมสามารถกราบไหว้ท่านทางหน้าได้เลยนะครับผมกราบไหว้เสร็จแล้วถ้าบนศีรษะของท่านในสองตรงนี้ผมจะเป็นหีบศพท่านปู่นาคราชนั่นเองนะครับผม
อืม นี่ตรงนี้ คน ไป ทำนี่หินอยู่ติดหัวพอดีเลยนะนี่
ไม่ได้มาเพื่อท้องเปียกไปตรงตัวล่างไปน่าจะไม่ได้
อืม
ก็กระเป๋ามาน่าจะเลยนะ เอากระเป๋ามาไปไม่ได้แน่
มันจะสุดหรือเปล่าอะสิ
ที่ตั้งยังรายการในสองจุดนี้เลยนะครับผมจุดนี้ก็จะเป็นเสาศาลาวันห้องหรือว่าเสาข้อเมืองบาดาลแห่งนี้นั่นเองนะครับผมก็จะคล้ายกับเมืองนั้นได้มาสร้างเอาไว้เลยนะครับความจริงก็ไม่มีใครใดๆทั้งสิ้นได้มาสร้างหรือว่ามา สร้างขึ้นมาเลยนะครับ
อืม ไป เดี๋ยวไปดู หืมป่าบอกว่าเดี๋ยวไปดูตรงข้างหน้ากันต่อเลย ไป
ห้องสถานท่านนั่นเองนะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกันสามอยู่ด้านหน้าเลยนะครับจุดแรกตรงนี้ผมจะเป็นการที่การทำการของแม่ย่าหนึ่งที่สองมีบนหนองพานหนึ่งฝาเป็นหีบทองเลยนะครับท่านนี้มีสีตั้งไว้นะครับผมจะเป็นแท่นบูชาของเมืองพญานาคบาดาลแห่งนี้นั่นเองนะครับผมก็คือทุกท่านได้เดินวนเข้าทางซ้ายมือแล้ววนออกมาทางขวามือแล้วหนึ่งรอบเพื่อเป็นสิริมงคลหรือว่าแตะมือครับผมเข้ากระเป๋าของท่านนั่นเองนะครับ
ไป
น้องเขาพูด
ผม
วนทางซ้ายมือแล้วก็ไปออกทางขวามือ
เร็วมากนะทุกคน มันฟัง ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอก จับใจความเอาง่ายๆ
นี่วนตรงนี้ ต้องรอดไหมคะ ไม่
ไม่ต้องครับผม
ไม่ต้องเนาะวนแค่ตรงนี้โอเค
แล้วก็วนออกมา
เปล่านึกว่าต้องต้องรอดไปตรงนั้นไง อุ้ยอุ้ย หัวหัวจะโดน
เส้นทางด้านหน้าที่ทุกท่านจะเดินทางต่อนะครับผมจะเป็นเส้นทางที่สถิตนะครับผมให้ทุกท่านนั้นเปิดแฟลชเพื่อใช้ในการนำทางด้วยนะครับผม
ก้มกันจนปวดหลัง
โอ้ย
แล้วก็เกาะกลุ่มไว้นะครับเพื่อป้องกันการหลงทางครับผม
ก็อย่าเดินเร็วสิลูก เดินช้าๆไม่หลงไง ไป
เดี๋ยวก็ได้ล้างก่อน
โอ้ย ทางเดินมันแคบมาก อุ้ยโอ้ย ไหนเลี้ยวไปทางไหนลูกโอ้โหนี่เจอแล้ว เดินช้าๆนะ ไม่มองไม่เห็นมองพื้นก็จะแย่แล้วเนี่ย โอ้ยมันแคบมากดูดิ ทำไมตอนกลับมันไม่มีแฟลชให้เราเออ
พูดอยู่ซะไกลเลย ฟังไม่ทัน
อันนี้นะครับผมจะเป็นจุดครึ่งทางที่ทุกท่านที่เดินทางมาถึงกันนะครับผม เป็นจุดรับชมพระปรางหน้าปกนั่นเองนะครับ
ตอนนี้เราถึงครึ่งทางแล้วเหรอลูก
ใช่ครับผมแค่แค่มองไปทางด้านซ้ายมือก็สามารถรับชมพระปรางหน้าปกได้เลยนะครับผม
อ๋อทุกอย่าง นั่น พระประจำวันเสาร์
อ๋อ
นู่นเห็นไหมลูก
นะครับ
นู่นไกลๆเขียวๆเธอมาดิ
ใช่ครับ
เห็นยัง
ตรงนั้น
เขาบอกระวังหินนะลูกนะหินพื้นมันจะมีปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บสูงต่ำๆแล้ว อุ้ยลูก
ระวังแง่หินบนศีรษะนะครับ
ครับ มันเมื่อกี้มันดับไปแม่เปิดใหม่ แป๊บหนึ่งลูก
ถ่านมันแค่ก้อนเดียวเนี่ย
ฮะ
เนี่ยถ่านก้อนนี้หมดหมดแล้ว
เหรอ
ใช่
ตายแล้วแต่มันครึ่งทางแล้วนะอีกนิดเดียวมันก็จะหมดถึงแล้ว
ระวังหัว
ครับ
มองพื้นแล้วมองเพดานด้วยหัวโปกโปกที่มีมึนเลยนั่นแหละ
ไปลูก
ป่ามานี่ไปไม่ได้
เออต้องก้มตลอดทางเลยอ่ะอุ๊ย
โอ้จุดนี้เนี่ยอีกพาดูก็เคยมา
เหรอ อ๋อ นี่ไงมาถึงตรงนี้อีกแล้วพี่ซันอุ้ยลูกแหกตก
ระวังหมด
อุ้ย
ห้องตรงนี้ผมเป็นห้องโถงที่สี่นั่นเองนะครับเป็นห้องตำหนักที่ร้านนาคราช หรือว่าลูกสาวของท่านพ่อขุนมายานั่นเองนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ห้องสี่ห้องหน้าเลยครับผมแต่ละห้องครับจะมีความสะอาดอยู่ตลอดเวลาครับกับมีคนเข้ามาทำความสะอาดไว้เลยนะครับผมความเป็นจริงนะครับไม่มีใครเข้ามาทำความสะอาดได้ได้กับจุดนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเชื่อว่าเป็นรอยเรื่องของท่านพิดานาคราชที่ท่านก็ออกทางนี้ตลอดเวลาหรือว่าประจำของท่านนั่นเองนะครับผม
อืม โอเค
แต่แล้วตามผมมายังทางด้านนี้ได้เลยนะครับ
ไป
ครับผมวันนี้ก็คือทุกท่านนั้นต้องยกมือที่ฐานที่จะนอนราบคว่ำจุดนี้ไปนั่นเองนะครับผม
โน
อันอันนี้ก็คือต้องนอนราบไปทางด้านซ้ายมือเท่านั้นนะครับผมเพราะไปช่องอื่นหรือว่าไปท่าอื่นนี่มันจะติดนะครับผม
อันตรงนี้เหรอลูกที่บอกว่าต้องนอนข้ามไป
ใช่ครับผม
มันเปียกเสื้อแล้วแม่ไปได้ไหม
ได้มันแคบนิดเดียวแล้วมันก็สั้นลูก
โอ้ยเปียกเสื้อไหม
แม่เหรอ
แม่
ไม่เป็นไร
มันก็เปียกกัน เสื้อก็สีขาว
ไม่เป็นไรหรอกลุงมาถึงแล้ว
มันก็ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ครับผม
ต้องไปตรงนี้เหรอ
โอ้โห ไปได้ด้วยเหรอ
โอ้โหแค่
เอาเลยนะครับตอนนี้ถึงตาแม่แล้วเกอร์
เฮ้ย
ด้วยเกอร์
เว้ยเมื่อกี้แม่
แม่อยู่เนี่ย เออมาคอยช่วยแม่มีหินรูปหน้าฮิปโป้ด้วย
เอา เอาจริงใช่ไหมอ่ะ
มีหินรูปหน้าฮิปโป
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮิปโปฮิปโป
เนี่ยทำแม่เข้ามา
เออโอ้ย แป๊บนึงนะลูกโอ้ยก็ระวังหัว โดนหัวเหรอ
โอเค ไม่รู้ไม่กางเกงเปียกนิดหน่อย
อ๋อ ไม่เป็นไร โอ้ย โอ้ย
ไปจนได้อะ
เออเดี๋ยวแม่ถ่ายพี่ซันมั่งแป๊บนึงนะ
ไอ้ค้อนนี่ทุบเป็น
เมื่อกี้ถ่ายเกอร์ได้แค่อุ้ย
หรือว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยโดนตูดโดนตูด เอาล่ะ
แม่ฝาไปใช้หน่อย
เดี๋ยวครับ
แม่ต้องถึงมานิดนึงที่ทนมาไม่ได้
มาเลย
อะไรนะ
อ่า อุ้ยหัวโขก
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย อุ้ย
เออโดนเลย
เปล่า แค่ตรงนี้มันลึก เป็นไง
ไปเลยไปเลย
อุ้ยเกอร์หัวโขกอีกแล้ว
แม่เหรอ
เกอร์อะ
ไม่โดน
เสียงอะไรตึงๆอ่ะ
เสียงไม่รู้อ่ะ
<laughs>
เสียงที่ฟันหรือเปล่านั่นน่ะไม่ใช่เนี่ย
นี่ เสียงอะไร โอ้ย อันนี้มันเป็น
น้องหัวดีนะแม่นะ
ครับ
จัง ในเนี้ยนะเออเอาดิมีไม่กี่คนนะเข้ามาในนี้ได้ก็
อุ้ย ไม่เลียง ไม่เลียง
ก็จะยอมเหรอก็เรียกดิมีไม่กี่คนนะที่เข้ามาในนี้ได้ไอไอเรียงไม่เท่าไหร่นะหาหินน่ะ ยาก
เป็นไงบ้างพี่ซัน
adventure จุดๆโคตร adventure
เนี่ย ฮัลโหล <laughs> ต้องเดินแบบอย่างนี้เลยนะเนี่ยทุกคน ไม่เลอะครับ
เออเออแปลกว่ะ
แป๊บนึงนะ
ใส่กางเกงเหรอเลยก่อน
ไม่เป็นไร แม่ก็เลอะเปียกเหมือนกันมัน
เก่งตุ่
โอ้โหมันเปียกขนาดนี้ถ้าไม่เปียกก็แปลกแล้วนะ เดี๋ยวนะลูก
ตรงนั้นไม่ลึกนะครับผมประมาณนี้นะครับ
ตรงไหน
เนี่ย
แปลกดีเนาะ เพราะว่า เราไปถ้ำเราก็ไม่ได้มุดขนาดนี้ไง
อันนี้เดินทาง
ขอยืนตรงนี้หน่อย
เป็นประสบการณ์
มาจากที่ไหนกันบ้างครับ
เอ่อกรุงเทพจ้ะ
เฮ้ยได้ยืนตัวตรงด้วย
มาจากกรุงเทพมาตั้งใจมานี่เลยแต่ว่าวัดมันหายากมากเลยพี่ไปหลงอยู่ตรง ไอ้วัดอะไรกู่อะไรอะ ข้างในนู้นน่ะ อยู่พักหนึ่ง จนออกมาถนนดำเนี่ย จะเลยไปผาตักผาอะไรตรงนั้นน่ะ
จากเสื้อ
อ่า พอดีเห็นป้ายพอดีก็เลยวนเข้ามาอีก
เชื่อไม่เลอะ
เหมือน อะไรดลใจให้เจอหรือเปล่า จะเลยไปอยู่แล้ว เหนื่อยไหมลูก
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแม่ก็เหนื่อย
เออครับแล้วทำไมไม่ได้ขยับ
พักแป๊บนึงก็แป๊บนึงจริงๆเดินทางต่อ
พักแป๊บนึง
หัวนาคราชผมสามารถใช้สองมือในการนำมาเสียงข้ออธิษฐานในเรื่องของความรู้สติปัญญาหรือว่าหน้าที่การการเงินของท่านนั่นเองนะครับผม
ความรู้สติปัญญาเนี่ย
อืม
สอบมหาลัยได้
แม่ดีนะ มีลูก คอยดูแล
กล้องกล้อง
อืม
นี่นี่นี่
เขาบอกแล้วมันจะมีคางคกถ้ำ
เหมือนเขียดมากกว่า
ขีด
เอาเหรอ
อืมเอาความรู้ก่อน
ตะปาด เขียดตะปาด
<laughs> ต้องก้มนะทุกคนมันต้องก้มแบบนี้ตลอดทางเลยนะนี่ เนี่ยมันต้องก้มแบบนี้ เพราะว่าทำไปเงี้ย ติดหัวเลย
ลุงนี่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ไหนอะ
ก็ตั้งแต่เส้นทางด้านหน้านี้เป็นต้นไปครับผม ตรงนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับผม
อุ้ย มันก็จับหินไม่ได้ใช่ไหมลูก เดี๋ยวมันเจอแมงมุมไง
อันนี้แค่ให้ระวังเฉยๆครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีจำนวนมากอะไรครับ
อุ้ยตัวใหญ่ นี่ไง นู่นน่ะลูกเห็นป้านู่นน่ะ
ไม่เห็น
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ลูกตางู
อ๋อเห็นแล้ว
เอาไป โอ้ย อึบเกอร์กลัวแมงมุมอยู่ด้วย
ถ้าถ้า
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
แมงมุมเห็นคนก็ไม่หลบเลยเนาะ จริงๆเห็นคนเยอะๆน่าจะกลัวไง
ซอกนี้มีไหมเนี่ย เริ่มไปเช็คกัน
มี ไปที่เดินไปน้องเขาเดินไปแล้วมีแมงมุมไหมลูก เดินผ่านไปเมื่อกี้มีไหม บ่ายก็ไม่มีลูก ค่อยๆไปลูก เดี๋ยวหัวโขกค่อยๆไป แต่แม่จะมุดแล้วนะ
ครับ
แม่ต้องนั่งอ่ะ แม่เดินแบบเก้อไม่ได้อ่ะ
ทำเนี้ย
ไม่ได้ อ๋อระวังหัวนะลูกทำแบบนั้นอ่ะ หัวมันจะโขกอะสิ มาได้เปล่า ต้องเปิดไฟก่อน ไป ไป โอ้ยหลุดตรงนี้มาแล้ว ไปตอนนี้เราก็เดินขึ้นข้างบนตรงนี้นะ นี่ห้องโถงที่เจ็ดแล้วเนาะ
ผมเดี๋ยวเข้ามาในห้องโถงที่แปดห้องโถงสุดท้ายก่อน
ก็จับอะไรก็ค่อยๆดูหน่อยนะลูกเดี๋ยว มีแมงมุมแมงมุม
ห้องโถงที่แปดนี้ไม่มีแล้วครับผมมีเฉพาะห้องโถงที่
อ๋อ เจ็ด
นะครับผมห้องโถงที่เจ็ดนี่มันจะมีเยอะอยู่ครับผม
อ๋องั้นเราก็โชคดีเจอตัวเดียวแสดงว่าเขาก็ตั้งใจให้เรามาเนาะ
ครับผมอันนี้เป็นห้องโถงที่แปดนะครับผมนั่นเองนะครับ เข้ามากราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ำหรือว่ากราบขอมาลาโทษนะครับ
เนี่ยที่พื้น ระวังนะแม่
ห้องนี้มันก็มีอยู่ผมแต่ว่ามีนิดเดียวผมนั่นเอง
เมื่อกี้ก็เหยียบไปแล้ว
กลัว
ครับ
แต่ก็เหยียบไป
ห้องโถงนี้ผมมีความมหัศจรรย์อยู่หนึ่งอย่างนะครับผมจะเป็นหลวงนะครับผมที่ได้สร้างรางยาวขึ้นมาคล้ายกับพญานาคตรงนี้นั่นเองครับผม
อุ้ยไหนลูก
นี่ครับ ก็จะเห็นว่าสร้างรางเป็นเส้นตรงเลยนะครับผม
โอ้ นี่นี่นี่ อืม แล้วอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ไป ไว้ยังลูก
ไม่ไม่
อ่ะไป
ครับผม
ออกทางเดิมเหรอคะ
ใช่ครับ
ต้องขึ้นกระไดนี่เหรอลูก โหเขี่ยให้ด้วยขอบคุณนะ
บันไดเหล็กตรงนี้นะครับผมแนะนำให้จับเชือกห้ามขอมือเวลาขึ้นด้วยนะครับส่วนในสแตนเลสให้ระวังศีรษะนะครับผม
โอ้ยตายแล้วจะลงหัวนะ ขึ้นเหรอ
บอกป๋าที่ป๋าต้องไม่เชื่อแน่นอน
อ่ะพี่จันขึ้น
ฮะ
ขึ้นเลยตอนนี้มันสุดแล้วอ่ะแม่จะถ่ายให้นะครับ
จะขึ้นก่อนเหรอ
อันนี้เป็นสุดท้ายแล้วน่าจะขึ้นได้แล้วลูก อืมอุ้ยอุ้ยซันอะไรตกลูกไฟฉายหรือเปล่า อะไรตก ฮะ
ลงไปเอามาเลย
เดี๋ยวขึ้นแล้วนะ
มาเลย
มันแคบมากเลย ฮึบ โอ้ยเราออกตรงไหนเนี่ย โอ้
ครับผมหลังจากรวมตัวเสร็จแล้วนะครับผมให้เดินลงไปที่ชั้นสองได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะเหลียวพญานาคนิดนึงนะครับผม
ไป อันนี้เราออกมาข้างนอกแล้ว ก็เป็นเหมือนแบบ มีพระ มีศาลา มีกองอะไรเหมือนที่พระเขาใช้ตีใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีฤาษี อ๋อ ตรงนี้เป็นทางเดินแบบ เมืองบาดาล โอ้ย ถ้าใคร จะมาเที่ยวที่วัดเพียงดินเนาะ หนองคาย มาให้ถึงนะ เดินให้สุด มุดได้ก็มุด แต่ว่าไม่แนะนำเป้กระเป๋าอะไรพวกเนี้ย คือ มันมีช่องที่มัน แคบมากไง มันจะเป็นภาระของเรา เราไม่น่าจะ มาได้ เราต้องแบกของมาด้วยอ่ะ โหมันลำบากมาก มันมีต้องนอนไปกับพื้นด้วยไง ถ้าคิดว่าเราเอาตัวเราอย่างเดียวโอ้โหนี่ ก็เหนื่อยอยู่นะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เผื่อใคร อยาก มาเข้ามาให้ถึงเนาะ น่าเที่ยวมากข้างในสวย แต่มีสัตว์ พวกสัตว์เลื้อยคลานนิดหน่อย แต่เขาก็ไม่ทำร้ายเราเนาะทุกคน
เห็นตรงนี้ก็อึดอัดแล้วแบบโอ๊ย
<laughs> มีคนไม่เข้า มีคนไม่เข้า มันแคบมาก ถ้าใครมาก็เข้าให้ถึงเนาะ แล้วออกให้ถึง ไป คลิปนี้เราก็ ต้องขอจบเท่านี้ แล้วใครมาก็ลองเข้ามาดูนะ คนไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ามันเป็น ที่ที่น่าเที่ยวอ่ะ คือต้องเข้ามาดู นะ ขอบคุณค่ะทุกคน เดี๋ยวไปต่อกัน อี พี หน้า